ใช้คนซ้ำจนถูกถามขาดแคลนนางเอก ดวงดาวใหม่ไม่มีโอกาสดัง 5 นางเอกใหม่ช่อง 3 ปั้นสุดตัวแต่ถูกกระแสรุ่นพี่กลบจนมิดหากพูดถึงละครช่อง 3 เชื่อว่าจะมีเพียงนางเอกไม่กี่คนที่ทุกคนคิดถึงและเรียกว่าเป็นนางเอกชื่อดังและโลโก้ช่อง 3 ได้อย่างแน่ชัด แต่หากพูดตามความเป็นจริง ช่อง 3 ถือเป็นช่องที่มีนักแสดงมากและปั้นดารามากอีกช่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่น้อยครั้งที่จะเห็นนางเอกหน้าใหม่ เพราะละครดังส่วนใหญ่ก็จะใช้พระเอกนางเอกหน้าเดิมๆ จนมีแฟนละครช่อง 3 ได้ออกมาตั้งกระทู้ถามไว้ว่าเราก็เป็นคนดูช่อง 3 เหมือนกันออกจะเป็นแฟนประจำช่องดูละครแทบทุกเรื่องแต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกเบื่อช่อง 3 มากในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการอวยดาราอวยละครแบบไม่ลืมหูลืมตาแต่ที่เบื่อสุดๆคงเป็นเรื่องนางเอกในช่องเนี่ยแหละคืออยากทราบว่าช่อง 3 ขาดแคลนนางเอกหรอคะเพราะเห็นผู้จัดชอบใช้งานอยู่ไม่กี่คนหน้าซ้ำๆเดิมๆวนไปเวียนมาเหมือนวนลูปคนเดียวเล่นทีตั้ง 3-4 เรื่องเหมาะไหมไม่รู้แต่มีกระแสนี่จับยัดไว้ก่อนแถมไม่แถมชอบปั้นนางเอกใหม่เป็นว่าเล่นเราเห็นปั้นนางเอกใหม่ๆจนนางเอกในช่องแทบจะเหยียบกันตายแล้วค่ะช่อง 3 คือนางเอกในช่อง 3 นี่ก็เยอะนะแต่ทำไมไม่ใช้ให้คุ้มบ้างทำไมชอบวนลูปนางเอกหรือไม่ก็ชอบปั้นนางเอกใหม่ๆจนตอนนี้นางเอกเก่าๆในช่องที่มีศักยภาพพอแทบจะไม่มีความสำคัญในสายตาผู้จัดพอไม่มีกระแสก็แทบจะหายไปจากวงจรกลายเป็นนางเอกที่ถูกลืมทั้งๆที่ก็มีความสามารถแต่กลับถูกเมินเพราะไม่มีกระแสมากพออีกอย่างคือผู้จัดช่อง 3 ส่วนใหญ่ค่อนข้างเซลล์ไม่ค่อยฟังเสียงคนดูเลยเอาตามความพอใจของตัวเองตรงนี้แหละที่เราทั้งเบื่อทั้งเอื้อมซึ่งกระทู้นี้ถือเป็นกระทู้ที่ทำเอาเสียงแตกออกเป็น2ฝ่ายบางก็ว่านักแสดงช่อง 3 เยอะมากไม่รู้จะหานางเอกใหม่มาอีกทำไมใช้คนเก่าที่เก่งๆให้เต็มศักยภาพก่อนดีไหมจริงค่ะเดี๋ยวนี้เราดูละครช่อง 3 ลดลงจริงๆเรื่องที่ว่าจะดูก็ทนดูต่อไม่ไหวเพลียบทด้วยอะไรด้วยโยกไปช่องอื่นแล้วตอนนี้ทั้งสัปดาห์เลยแต่บ้าวงก็จะมีคนออกมาเห็นด้วยกับการใช้ดาราหน้าใหม่เพื่อเพิ่มสีสันและบทบาทให้กับละครของช่องอีกทั้งยังเป็นการเปลี่ยนมูดของละครให้ดูแปลกใหม่ไม่ใช่คนซ้ำๆเดิมๆปั้นใหม่ดีกว่านะครับถ้าฝีมือถึงพอผมว่าดีกว่าดูแต่คนเดิมๆวันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปเจอ5นางเอกใหม่ที่ปั้นเท่าไหร่ก็ยังถูกรุ่นใหญ่กลบได้แก่แพทริเซียน้ำฟ้าบัวจีน่าพายเป็นต้นนั่นเอง